ได้เลยครับผมจะแปลงข้อความนี้เป็นภาษาไทยสำหรับการเล่าในช่อง YouTube ของคุณพร้อมปิดท้ายด้วยประโยคขอบคุณและชวนกดติดตามแบบเป็นกันเอง ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับสิ่งที่เป็นตำนานของแท้ การกลับมาของไอคอนที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นตัวแทนของกล้ามเนื้ออเมริกัน หลังจากการรอคอยที่ยาวนานหลายสิบปี ในที่สุดฟอร์ดก็ได้ชุบชีวิต Torino Cobra ขึ้นมาใหม่ และในโฉมปี 2026 นี้มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเขย่าวงการรถมัสเซิลด้วยพละกำลังอันดุดัน เทคโนโลยีล้ำสมัยและขุมพลังมหาศาลกว่า 700 แรงม้าใต้ฝากระโปรงนี่ไม่ใช่แค่รถสปอร์ตคันหนึ่ง แต่เป็นการประกาศชัดว่าฟอร์ดกำลังนำ DNA ดั้งเดิมของความดิบกลับมาผสมผสานกับยุคสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว Torino Cobra เคยสร้างชื่อเสียงในช่วงปลายยุค 60s และต้นยุค 70s ซึ่งเป็นยุครุ่งเรืองของรถมัสเซิลอเมริกัน ด้วยเส้นสายตัวถังที่ยาว ดุดันเครื่องยนต์ V8 กระหึ่มสถานและสมรรถนะที่ไม่ประนีประนอมมันจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของอเมริกันมัสเซิลในตำนาน แต่เมื่อการผลิตหยุดลงแฟนๆ ก็ทำได้เพียงเก็บความทรงจำและสะสมรถรุ่นเก่าเท่านั้น จนกระทั่งวันนี้ฟอร์ดได้นำชื่อ Torino Cobra กลับมาอีกครั้งในปี 2026 พร้อมดีไซน์ใหม่ที่ทันสมัยแต่ยังคงความเป็น DNA ของ Muscle Car ไว้อย่างเต็มเปี่ยม เพียงแค่แรกเห็น Torino Cobra รุ่นใหม่นี้ก็บ่งบอกถึงพลังและความเป็นตัวตนที่ชัดเจน มาพร้อมดีไซน์ที่บึกบึนทันสมัย ช่วงล่างกว้างบังโคลนโป่งเด่นเส้นสายหลังคาทรง fastback ที่ชวนให้นึกถึงรุ่นคลาสสิก แต่ผสานกับงานออกแบบที่ลู่ลมยิ่งขึ้นตามมาตรฐานปัจจุบัน กระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบ ช่องดักอากาศมหึมาและด้านท้ายที่จัดเต็มด้วยท่อไอเสียคู่ 4 ท่อสปอยเลอร์ทรง ducktail และไฟท้าย LED แบบ sequential ที่ทันสมัย หัวใจสำคัญคือเครื่องยนต์ใต้ฝากระโปรงฟอร์ดจัดวางเครื่องยนต์ V8 Supercharged ขนาด 5.2 ลิตร ซึ่งพัฒนามาจากสาย Performance ของค่าย พร้อมอัปเกรดจนปลดปล่อยกำลังทะลุ 700 แรงม้าอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง เพียงราว 3.4 วินาทีและความเร็วสูงสุดเกิน 320 กิโลเมตร ชั่วโมง นี่คือการกลับมาที่ไม่ใช่แค่รถกล้ามดิบ แต่เป็นคู่แข่งตัวฉกาจที่พร้อมโค่นซูเปอร์คาร์ในยุคนี้สำหรับเกียร์ฟอร์ด เสนอทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีดสำหรับสายดิบแท้ และเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดสำหรับผู้ที่ต้องการประสิทธิภาพสูงสุด สมรรถนะไม่ได้มีแค่กำลังเครื่องยนต์ฟอร์ดจึงเสริมโครงสร้างแชสซีใหม่ช่วงล่างปรับไฟฟ้าแบบ Adaptive ระบบ Magnetic Ride และวัสดุอลูมิเนียมน้ำหนักเบา เบรก Brembo ขนาดใหญ่ช่วยหยุดกำลังม้าได้อยู่หมัด เสริมด้วยระบบควบคุมการทรงตัวอัจฉริยะ แต่ฟอร์ดยืนยันว่า Cobra ยังคงให้ความรู้สึกการขับขี่ที่เชื่อมตรงกับผู้ขับแบบดิบๆเช่นเดิม ภายในห้องโดยสารก็ไม่ธรรมดาผสมผสานความคลาสสิกและอนาคตได้อย่างลงตัว เบาะ bucket หนังแท้ประทับโลโก้ Cobra แผงหน้าปัดดิจิทัลที่สามารถปรับเป็นแบบเข็มคลาสสิกหรือโหมด Performance ล้ำๆจอ Infotainment ระบบ Sync 5รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงและฟีเจอร์ Telemetry สมรรถนะจริงจัง แม้จะเป็น muscle car แต่ฟอร์ดก็จัดเต็มเรื่องความสะดวกสบายด้วยเครื่องเสียงพรีเมียม ไฟ ambient และระบบช่วยขับขั้นสูง Torino Cobra 2026 จึงไม่ใช่แค่รถแต่เป็นสัญลักษณ์ฟอร์ดส่งสารชัดเจนว่าแม้โลกจะก้าวเข้าสู่ยุคไฟฟ้าแต่ V8 เสียงกระหึ่มก็ยังมีที่ยืนในตลาด และยังมีข่าวลือว่าฟอร์ดอาจพัฒนารุ่น Hybrid Performance เพิ่มเติมเพื่อผสมแรงบิดไฟฟ้าเข้ากับความดิบของเครื่องยนต์กล้ามเนื้อ ราคาคาดการเริ่มต้นที่ราวๆ 70,000 ดอลลาร์สหรัฐและรุ่นท็อปหรือ Special Edition อาจพุ่งเกือบ 100,000 ดอลลาร์ทำให้มันเข้าสู่เวทีเดียวกับ Dodge Challenger SRT Hellcat Chevrolet Camaro 1 Slot และแม้แต่ซุปเปอร์คาร์ยุโรปบางรุ่น สุดท้ายการกลับมาของ Torino Cobra คือการฟื้นคืนชีพของตำนานมัสเซิลคาร์ในยุคใหม่ ด้วยกำลังกว่า 700 แรงม้าดีไซน์ดุดันและการผสมผสานอดีตกับอนาคตอย่างลงตัว มันคือรถที่ดังดิบและอเมริกันของแท้ราชากลับมาแล้ว และถนนจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่จากช่องของเรา คุณอยากให้ผมทำ title บวก description บวก hashtag YouTube ภาษาไทยด้วยไหมครับ จะได้ใช้คู่กับสคริปต์นี้เลย